รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับพนักงาน KTBGS ทุกคน เพราะมีภาพ เสียง และเนื้อหาที่เป็นประโยชน์ต่อพนักงานทุกคน ผู้ชมท่านใดที่รับชมคนเดียวแล้วเหงาเกินไป อาจจะชวนเพื่อน พนักงาน ผู้บริหารมานั่งรับชมด้วยกัน คุณ Say มา HR ขอตอบ
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ กลับมาพบกับเม HR ค่ะ
อิว HR ค่ะ
ในรายการใหม่แกะกล่องของพวกเรานะคะ คุณเซมา
คุณเซมา HR ขอตอบ
HR ขอตอบค่ะ เป็นรายการที่จะพาทุกคนลัดเลาะรอบรั้ว KTBGS นะคะ เพื่อไปหาคำตอบและไขข้อสงสัยเกี่ยวกับนโยบาย PDO ค่ะ เพราะหลาย ๆ คนค่ะพี่อิ๋วก็งงว่า PDO คืออะไร PDO เกี่ยวข้องกับอะไร แล้วมันเกี่ยวข้องอะไรกับพวกเราบ้าง
ใช่ค่ะน้องเมย์ไม่คราวนี้นะคะ ไม่ต้องไปถามเพื่อนหรือว่าถามใครนะคะ เราจะพาทุกคนไปไขข้อข้องใจในช่วง คุณ Say มา HR ขอตอบ และสำหรับ EP แรกนี้นะคะ เราจะไปพูดคุยกับผู้บริหารที่เป็นสายงานหลักของบริษัทเรานั่นก็คือสายงานขนส่งทรัพย์สินค่ะ ซึ่งผู้บริหารท่านนี้นะคะ ไม่มีใครไม่รู้จักเขาค่ะ เพราะว่าเป็นผู้บริหารหน้าตาดีแล้วก็อารมณ์ดีนะคะ เมื่อสักครู่เนี่ยก็เห็นว่าเขาแอบคุยงานอยู่ใกล้ๆนี่เองค่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับผู้บริหารท่านนี้กันค่ะ ค่ะและตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับผู้บริหารหน้าตาดีอารมณ์ดีแห่งสายงานขนส่งทรัพย์สินค่ะ พี่ท็อปกิตตานนท์รองผู้อำนวยการฝ่ายแห่งสายงานบริหารและจัดการทรัพย์สินค่ะ พี่ท็อปสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าน้องอิ๋วจ้า
พี่ท็อปเนี่ยถือว่าเป็นแขกรับเชิญคนแรกนะคะ ในรายการพิเศษของ HR ค่ะ ช่วงคุณ Say มา HR ขอตอบเกี่ยวกับเรื่อง PDO นะคะ แต่ว่าก่อนอื่นที่จะให้พี่ท็อป Say มาเนี่ยอิ๋วต้องขอถามพี่ท็อปก่อนว่าพี่ท็อปเนี่ยมีความเข้าใจเกี่ยวกับคำว่า PDO อย่างไงบ้างคะ
PDO ก็คือ Performance Driven Organization นะฮะก็คือการประเมินผลการปฏิบัติงาน ให้ได้มาตรฐานโปร่งใสเป็นธรรมนะฮะด้วยการกำหนดตัวชี้วัดเชิงกลยุทธ์ก็คือ KPI นะฮะเพื่อให้ผู้บังคับบัญชาได้ coaching and feedback กับผู้ใต้บังคับบัญชานะครับ
ถือว่าคำตอบของพี่ท็อปเนี่ยก็ค่อนข้างครบถ้วนเลย แต่ว่าเดี๋ยวเราจะมาทำความเข้าใจเกี่ยวกับความหมายของคำว่า PDO กันอีกครั้งหนึ่งท้ายคลิปนะคะ และตอนนี้นะคะเราก็จะมาถึงช่วงสำคัญของเราในช่วงคุณ Say มา HR ขอตอบค่ะ สำหรับในช่วงนี้นะคะอิ๋วก็จะถามพี่ท็อปว่าพี่ท็อปเนี่ยมีข้อสงสัยหรือข้อข้องใจเกี่ยวกับเรื่อง PDO ที่จะฝากไปยัง HR บ้างไหมคะ
ก็คือในระดับหัวหน้างานเนี่ยเราจะทำยังไงให้พนักงานเนี่ยรับรู้ถึง KPI นะฮะและก็ช่วยกันผลักดันองค์กรของเราให้ประสบผลสำเร็จได้อย่างไรครับ
ถือว่าเป็นคำถามที่ดีมากๆเลยนะคะ ยังไงเนี่ยอิ๋วก็จะขอเก็บคำถามนี้นะคะ ไปถามกับน้อง HR ที่ดูแลในเรื่องของ PDO โดยตรงค่ะ แต่ว่าพี่ท็อปคะไหนๆอิ๋วก็เดินมาเที่ยวที่ขนส่งแล้วเนี่ยอิ๋วอยากจะขอคำถามเพิ่มเติมอีกสักนิดนึงอะค่ะ ในมุมมองของพี่ๆพนักงานนะคะ ว่าเขาเนี่ยมีข้อสงสัยเกี่ยวกับเรื่อง PDO มากน้อยแค่ไหน ถ้ายังไงเดี๋ยวอิ๋วขออนุญาตเดินไปหาพี่ๆพนักงานในฝ่ายขนส่งทรัพย์สินเพื่อขอคำถามเพิ่มเติมได้ไหมคะ
ยินดีเลยครับ
ได้เลยค่ะ งั้นเดี๋ยวเรานะคะจะเข้าไปหาพี่ๆพนักงานในฝ่ายขนส่งทรัพย์สินกันค่ะว่าเขามีข้อสงสัยหรือว่าข้อข้องใจเกี่ยวกับ PDO ยังไงบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปหาพี่ๆฝ่ายขนส่งทรัพย์สินกันดูนะคะ ค่ะตอนนี้นะคะแล้วก็เห็นพี่คนนึงกำลังอ่านป้ายประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับเรื่อง PDO กันอยู่เลย น่าจะกำลังสนใจเรื่องนี้กันอยู่แน่ๆเลยค่ะ เพราะว่าปีนี้นะคะ HR เนี่ยเปิดระบบ HRMS ให้พนักงานทุกคนนะคะ เข้าไปประเมินตัวเองในระบบ เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกคนต้องเข้าไปประเมินด้วยนะคะ งั้นเดี๋ยวเราลองไปคุยกับพี่เขาดีกว่าค่ะว่าเขามีข้อสงสัยหรือมีข้อข้องใจอะไรเกี่ยวกับเรื่อง PDO กันบ้าง ไปกันเลยค่ะ ทางนี้ค่ะ <laughs> พี่แฝดกำลังอ่านอะไรอยู่คะ
กำลังอ่านเรื่องการประเมินผลในระบบอยู่อะค่ะ
อุ้ยพี่แฝดงั้นดีเลย พอดีวันนี้หนูอะกำลังมาเก็บรวบรวมข้อมูลแล้วก็ข้อสงสัยเกี่ยวกับเรื่อง PDO แล้วพอพี่แฝดอ่านแล้วอ่ะพี่แฝดมีอะไรจะสอบถามเพิ่มเติมไหมเพราะว่าเดี๋ยวอิ๋วอะจะไปคุยกับน้องที่เขาดูเรื่องนี้โดยตรงเลยค่ะ
ปีนี้เป็นปีแรกที่พนักงานทุกคนต้องประเมินผลผ่านระบบใช่ไหม แต่พี่ยังสงสัยว่า PDO กับ KPI อ่ะมันคือเรื่องเดียวกันหรือเปล่า
ถือว่าคำถามที่พี่แฝดถามอ่ะน่าจะเป็นคำถามที่พนักงานหลายๆคนกำลังสงสัยกันอยู่เลย งั้นเดี๋ยวพี่แฝดรออีกแป๊บหนึ่งนะท้ายคลิปเนี่ยเดี๋ยวอิ๋วจะมาตอบทุกคำถามที่ได้รวบรวมกันมาในวันนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราไปหาน้องที่เขาตอบคำถามเรื่องนี้กันดีกว่าค่ะ ว่าเขาจะให้คำตอบเราว่ายังไงกันบ้าง ไป
พี่เอวมาจากไหนคะเนี่ย
โหดาวอยู่ตรงนี้นี่เองพอดีเมื่อกี้เนี่ยพี่อ่ะเดินไปแถวขนส่งมาแล้วก็ไปเจอกับพี่ท็อปพี่แฝดทีนี้เนี่ยเขาก็ฝากคำถามเกี่ยวกับเรื่อง PDO มา เพราะว่าเขาก็ยังมีข้อสงสัยแล้วก็ข้อข้องใจกันอยู่ พี่ก็เลยต้องรีบมาหาน้องดาวนะคะ เพื่อที่แบบว่าให้น้องดาวช่วยตอบคำถามให้กับทางพี่ๆพนักงานหน่อย อย่างคำถามแรกนะคะ อันนี้มาจากพี่ท็อปในมุมมองของผู้บริหารเนี่ยพี่ท็อปอ่ะเขาก็อยากจะฝากมาถามรู้ว่าเราเนี่ยพอจะมีวิธีการยังไงบ้างที่จะสื่อสารเกี่ยวกับเรื่อง KPI เนี่ยให้กับพนักงานทุกคนรับรู้ค่ะ เพื่อที่แบบว่าเขาจะได้ไปปฏิบัติงานให้ตรงตาม KPI ของตัวเอง แล้วก็จะได้ช่วยผลักดันให้องค์กรของเราอะค่ะประสบความสำเร็จ
โอ้โหเราจะบอกเลยว่าคำถามนี้เป็นคำถามที่ดีมากพี่อยู่เพราะว่าหัวหน้างานหลายๆคนเนี่ยเขาก็ต้องอยากรู้ว่าเอ๊ะเราจะ ทำยังไงให้พนักงานที่เรามอบหมาย KPI ไปเนี่ยเขารับรู้ KPI ของเราหรือเปล่า ดาวก็ได้ไปศึกษาข้อมูลค่ะพี่อิ๋วแล้วก็สรุปเป็นแนวทางสั้นๆ3แนวทางให้เพื่อให้ทุกหน่วยงานเนี่ยสามารถนำไปปรับใช้ได้ค่ะโดยข้อแรกนะคะหัวหน้างานเนี่ยก็ต้องรู้ทักษะของพนักงานก่อนว่าพนักงานเนี่ยมีทักษะอะไรแล้วเราจะได้มอบหมายงานให้ตรงกับทักษะนั้นค่ะข้อที่2ค่ะพี่อิ๋วเราก็ต้องมีการสื่อสารและอธิบายให้พนักงานเข้าใจว่างานที่เขาได้เนี่ยมีความสำคัญยังไงกับองค์กรแล้วก็งานที่ KPI แต่ละข้อของเขาเนี่ยเชื่อมโยงยังไงกับผลสำเร็จขององค์กรด้วย ส่วนข้อสุดท้ายค่ะพี่อิ๋วอันนี้สำคัญเหมือนกันนะคะก็คือหัวหน้างานนะคะต้องมีการ feedback พนักงานนะคะเพื่อที่เราเนี่ยจะได้ติดตามเขาว่าเอ๊ะเขามีติดปัญหาอะไรหรือเปล่าเขาทำอะไรไม่ได้หรือเปล่าเราจะได้ให้การสนับสนุนแล้วก็ช่วยเหลือเขาค่ะอันนี้ก็เป็น3ข้อสั้นๆที่ทุกหน่วยงานสามารถนำไปปรับใช้ได้เลยค่ะพี่อิ๋ว
อ๋อแค่นี้เองก็จะทำให้แบบพนักงานเนี่ยเข้าใจแล้วว่าเฮ้ยKPI ของเราคืออะไรแล้วก็จะช่วยให้องค์กรประสบความสำเร็จได้ยังไง
ใช่ค่ะเป็น 3ข้อสั้นๆเลย
ค่ะ โอเค
มีอีกไหมคะพี่อิ๋ว
ทีนี้ มาอีกหนึ่งคำถามคำถามเนี่ยพี่ว่าสำคัญมากพี่เชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยน่ากำลังสับสนกันอยู่นะคะเพราะว่าคำถามนี้มาจากพี่แฝดค่ะพี่แฝดเนี่ยถามมาว่า
อืม
KPI กับ PDO เนี่ยเป็นเรื่องเดียวกันหรือเปล่าคะน้องดาว
คำถามนี้นะคะเป็นคำถามที่บอกเลยว่าเป็นคำถามที่ดีสำหรับพนักงานทุกๆคนเลยนะคะแต่ก่อนอื่นเนี่ยดาวต้องทำความเข้าใจก่อนว่า PDO นะคะพี่อิ๋วมันก็คือย่อมาจาก Performance Driven Organization นั่นเองค่ะก็คือองค์กรที่ขับเคลื่อนด้วยผลสำเร็จของงานค่ะพี่อิ๋วแล้วพี่อิ๋วทราบไหมคะว่าผลสำเร็จของงานมาจากอะไร
ก็ต้องมาจากการปฏิบัติงานของพนักงานทุกคนไงคะน้องดาว
เออถูกต้องค่ะผลสำเร็จของงานก็คือมาจากพนักงานทุกๆคนนั่นเองนะคะพี่อิ๋วซึ่งผลสำเร็จขององค์กรนะคะก็คือเราจะมีการถ่ายทอดผ่าน KPI นะคะพี่อิ๋วที่เป็นเป้าหมายหลักขององค์กรลงไปสู่ผู้บริหารแล้วก็พนักงานทุกๆคนค่ะแล้วก็ทุกๆหน่วยงานเนี่ยเขาจะรับรู้ว่าเป้าหมายหลักขององค์กรคืออะไรเขาก็จะมีการตั้ง KPI เพื่อวัด เป้าหมายหลักเป็นและเป็นตัวขับเคลื่อนองค์กรด้วยนะคะและเมื่อองค์กรประสบผลสำเร็จนะคะพี่อิ๋วเราก็จะมีการจ่ายผลตอบแทนค่ะซึ่งก็คือผลตอบแทนเนี่ยเราก็จะให้กับพนักงานที่มีความตั้งใจแล้วก็ปฏิบัติงานได้ผลงานดีค่ะพี่อิ๋ว
อ๋อเหมือนที่แบบทุกปีใช่ไหมคะที่เราจะมีการ จัด ranking พนักงานว่าใครอยู่ rank ไหนอะไรเงี้ยที่หัวหน้างานประเมินมาก็คือมาจากการที่เราปฏิบัติตาม KPI ที่หัวหน้างานตั้งไว้ใช่ไหมคะน้องดาว
ใช่ค่ะพี่อิ๋วเราก็จะนำผลงานอันนั้นนะคะมาจัดทำเป็น
อ๋อ
distribution ranking ค่ะเพื่อเราจะพิจารณาความดีความชอบต่างๆนะคะเพื่อให้เราจ่ายผลตอบแทนให้ถูกกับงานแล้วก็ให้ถูกกับคนด้วยค่ะ
โอ้เรียกได้ว่าใครทำมากได้มากก็คือใครทำได้ตามที่ตั้งไว้เนี่ยก็จะได้ผลตอบแทนคุ้มค่าแน่นอนใช่ไหมคะน้องดาว
ใช่ค่ะพี่อิ๋ว
ก็เรียกได้ว่าพนักงานทุกคนนะคะแล้วก็ผู้บริหารทุกท่านเนี่ยเป็นส่วนสำคัญนะคะที่จะช่วยผลักดันให้องค์กรของเราเนี่ยประสบความสำเร็จใช่ไหมคะน้องดาวน้องดาวเนี่ยก็ได้ให้ความหมายของคำว่า
ใช่ค่ะ
PDO ไว้อย่างชัดเจนมากอิ๋วเชื่อว่าในวันนี้นะคะใครที่ได้ดู EP นี้เนี่ยน่าจะเข้าใจความหมายของคำว่า PDO แล้วว่ามีความสำคัญกับตัวเราแล้วก็มีความสำคัญกับองค์กรยังไงบ้างสำหรับใน EP หน้านะคะน้องเมย์เนี่ยเขาก็จะยังพาไปพูดคุยในเรื่องของ PDO กันต่อค่ะแต่ว่าอาจจะไปที่ฝ่ายงานไหนแล้วก็ไปสอบถามในแง่มุมไหนนะคะก็ยังไงก็ติดตามกันได้นะคะเพราะว่า PDO รู้หลักเกณฑ์ไม่ตกเทรนแน่นอนค่ะ และวันนี้นะคะก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่กับรายการ
คุณเซมา HR ขอตอบบ๊ายบาย
คุณเซมา HR ขอตอบบ๊ายบาย
หิว หิวอยู่ไหนอะหิว หิว เอ้า หิวไปไหนอะอย่าลืมติดตาม EP หน้านะ
คุณ Say มา HR ขอตอบ